สวัสดีครับช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้แหละหลบมาออกทะเลแล้ว เนี่ยกำลังหาปลาอยู่ ปลายังไม่พบเลยมาออกมาแต่เมื่อเช้าเนี่ย เวียนหาปูหาปลากันอยู่ นี่มันน้ำใหญ่ด้วยน้ำเชี่ยวด้วยปลามันไม่ค่อยมี วันนี้แรม2 ค่ำ ปลามันหายเพราะน้ำใหญ่และน้ำมันเชี่ยวปลาไม่ค่อยมี ก็ลองหาก่อนว่าบ่ายๆน้ำมันลง น้ำอะไรอาจจะได้ปูได้ปลามันมั่งนะ <laughs> กำลังหาปูหาปลาทำนะ มีเวลาของมันกันปลามันก็มันหายไปไม่รู้มันหายไปไหนไม่พบสักตัวก็มีได้ ขับเรือเข้าบ้านเปล่าๆ <laughs> ธรรมชาตินะมันก็อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติของมัน เราก็ต้องไป หาแล้วมันไม่มีก็ พยายามหลบบ้านหาไป หากินหาอยากไปเนี่ย หาไป <laughs> บางทีก็มันขึ้นเนี่ยแล้วน้ำว่าน้ำตอนเช้าน้ำ3 ค่ำ 4-5 ค่ำไปเนี่ยพอน้ำก็เรียกว่าน้ำมันหย่อนน้ำมันเชี่ยวแล้วก็ อาจจะมีปลาวันนี้ก็มีมั่งแต่มันไม่หนา ขึ้นมั่งไม่ค่อยมากเท่าไหร่โซน่าเรากำลังจะจับ นกนางนวลกำลัง ไม่เท่าไหร่ไม่ปลา นางนวลกำลังตอม ดาวมีนางนวล4-5 ตัวกำลังจับปลาอยู่ ได้ไหม นั่ง ไม่ได้มาเช้า นั่งเครื่องไม้เครื่องมือเรามันนั่งก็ต้องอาศัยสัตว์อย่างเงี้ยทำมาหากินไป ดีกว่าเรา เนี่ยนอนกันอยู่มั่งก็มี ไม่มีป่ามีแต่ถ่ายเบาๆวะเนี่ย นอนกันอยู่ไม่มีปลาไม่มีปลา มันไม่มี มันหาปลาอยู่ ไม่มีก็ต้องพยายามหาต่อไป มันมีนะ แต่ว่ามันไม่หา มันไม่มาก มันไม่ใหญ่ เราเลยวางไม่ได้ มันไม่คุ้ม <laughs> แล้วก็ต่อไปนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันไม่ได้วันนี้ก็เดี๋ยวมันก็ได้ สวัสดีเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูให้ชม สวัสดีนะครับ